มาทำกระดาษจากขี้ช้างกันเออไหมคะดมดมดมไหมดมดมมีกเนสวัสดีค่ะดีไซน์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามท่านดีไซน์กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิง่งตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์อยู่ที่ อลเฟ่นปูปูเปเปอร์นะคะเราจะมาทำกระดาษจากขี้ช้างกันนี่มีหลายสีเลยนะคะดีไซน์เลือกสีอะไรคะดีไซน์เลือกสีชมพูนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาทำกระดาษขี้ช้างกันนะคะอันนี้เป็นขี้ช้างที่ผ่านการต้มแล้วใช่ไหมคะนี่ผ่านการต้มมาแล้วนะทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะมาทำกระดาษกันนะนี่ขั้นตอนการทำยังไงบ้างเอ่ย มีอยู่4ีอย่างนะลูกนะหนึ่งก็คือลูกบอลสองก็ถังหนึ่งก็คืออันนี้เลยนี่สองก็คืออันนี้อุปกรณ์นะคะนี่อุปกรณ์แล้อสามอิดเอาไว้รองเอาไว้ล็อกเอารองตัวนี้ไว้แล้วก็น้ำน้ำพร้อมหรือยังคะลูกแบ่งลูกบอลเป็นสองส่วนแบ่งครึ่งอ่า เอามาเริ่งหนึ่งกระบอกว่าวทำคนเดียม <c oughs> ันไม่ถึง <c oughs> อ๋อต้องมีผู้ช่วยนะคะต้องช่วยกันนะาการทำกระดาษแล้วก็ต้องฉีกออกมานะลูกนะถ้าไม่มีน้ำจะทำเป็นแผ่นไม่ได้เลยอ่าต้องมีอยู่ต้องมีน้ำเป็นตัวช่วยนะลูกนะแล้วต้องฉีกออกมาเลยลูกทีกออกมาแบบเนี้ยกระจายออกมากระจายออกมาแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ทำมือทำมือเป็นยังี้ยุงเหลือ พว่าเขย่าอ่าขย่าให้เท่ากันแล้วก็ตันแตะอย่าให้เกินอย่าให้มีเป็นก้อนๆติดกันนะคะลูกให้มันกระจายเท่าๆกันแบบเนี้ยียวากระดาษแห้งมันก็จะสมอืมต้องกระจายให้เท่าๆกันให้มันเนียนเท่าๆกันผมทายังไงลูกนี่เกาเกเขย่าขึ้น เอาไม่มีเป็นก้อนเลยค่ะค่ะนี่เป็น้อนติดกันอยู่ไหมเออไม่ให้มีก้อนไม่ให้มีรูนะคะหลังจากนี้เป็นก้อติดกันแล้วเนี่ยต้องติดรูต้องติดแล้วเป็นเรียบร้อยือยังเรียร้ยแ้วก็เนยย่งอไหมย่างต้ให้ทกนต้องอบข้องดับัั่เหมือนกันทุกห้องเรียบร้อย่อาวะทีเนี้ยขั้นต้นสุดท้ายยกยกยยกยยกยกยยยยก กระดาษขี้ช้างดีไซน์ทำเองได้ใช่ไม่มีแดดไม่เป็นไรนะลูกเนาะเดี๋ยวจะให้น้องไปดูตรงกระดาษที่แห้งแล้วมันลอกออกมาเมื่อกี้ได้นลองอย่างรลูกลอกแล้วค่ะนี่วันนี้ฝนตกนะเราก็เลยไม่มีแดดต่างเนาะเดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนมาสมมุญนวาแห้งแล้วนะคะทุกคนเราจะมาลอกกระดาษขี้ช้างกันค่ะว้าวแห้งแล้ว ไปทำตาเห็นตอนที่ทาให้เลือกใช่ไหมอ่ลอกวิธีลอกไงนะเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาสอนเลคะวิธีลอกค่ะตรมุมก่อนใช่ปะตบโตบกดกดนกดกดกดให้มันหลุดออกมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็มีท้าแล้วแกะแก่มุมแก่มุมแก่มุมแกะตรงมุมค่อยๆแกะตรงมุมนี่เจอแล้วอ่าหนึ่งมุมแล้วค่อยๆเดี๋ยวรอพ่อกดแล้วก็เทข้าง กลับอองมืทีนี้ดีไซน์สองมือดีไซน์ดีไซน์ยนตรงกลางอ่าอย่างนั้นแล้วก็เดินถอยหลังลูกเดินถอยนั้นเดี๋ยวเลยอถอยถอยถอยนั้งถอยหลั้งไปโอ้โหสวยงามสวยมากมีมีหลุดแล้วสุดยอดโอ้โหได้แล้วกระดาษขี้ช้างใช่ไหมคะดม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 มีกินไม่มีกินว้า ได้กระดาษขี้ช้างแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปประดิษฐ์ของ DIY จากกระดาษขี้ช้างกันใช่ไหมคะเย้โอเคขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ,คคะ,คคะไปค่ะ